ธรรมบูชาเถระ อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทาธรรมะสังฆะปูเชมิ พระอิติปิโสโล
รายนามพระเถราจารย์เจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอธิษฐานจิตชนวนมวลสารเขียนยันตะกรุดฝังตั้งชื่อรุ่นรวยไม่หยุดจริงๆให้กับวัดบางจากและพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท้าวเวสสุวรรณณมณฑลพิธีวัดบางจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาพิธีบวงสรวงโดยพราหมณ์โคกพระเจดีย์เวลา 17 นาฬิกา 19 นาทีจุดเทียนชัยโดยมีพระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จมหารัชมงคลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในพิธี 1. พระเทพประสิทธิคุณหลวงปู่ประจวบเจ้าวาดวัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพ 2. พระเทพวชิระนันทาภรณ์หลวงพ่อสวัยเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าวาดวัดบัวขวัญนนทบุรี 3. พระเทพสมุทรวัชราจารย์หลวงพ่อจรัญเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน 4. พระเทพวชิโรดมเจ้าคุณโกมินวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ 5. พระราชศิลโสภิตหลวงปู่หนูอินวัดป่าพุทธมงคลกาฬสินธุ์ 6. พระราชวัชระธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาอุทยานหลวงปู่ศิลากาฬสินธุ์ 7. พระราชภาวนาวชิรคุณหลวงปู่จือวัดเขาตาแพะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิ 8. พระราชวัชราวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสแบงจังหวัดร้อยเอ็ด 9. พระราชสิริวัชระรังสีหลวงพ่อชำนาญวัดชินวรารามปทุมธานี 10. ท่านเจ้าคุณพระรัตนโมลีปริญญาธรรม9ประโยคด็อกเตอร์หรือหลวงพ่อสมคิดวัดประดู่ชิมพลีกรุงเทพ 11. พระภาวนารัตนญาณพระครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณเชียงราย 12. พระวชิรญาณวิสิทธิ์หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคาม 13. พระวชิระรัตนรังสีหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามกรุงเทพ 14. หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยวัดศรีวิชัยมหาสารคาม 15. พระครูโสพลวินัยหลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือกาฬสินธุ์ 16. พระครูโสพลสราธิการหลวงปู่ขำเกสโรวัดหนองแดงมหาสารคาม 17. หลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนบุรี 18. หลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโตวัดเวรุวันธรรมารามจังหวัดศรีสะเกษ 19. หลวงปู่ไพฑูรย์ประภาโสวัดมาสุวาคณารามจังหวัดร้อยเอ็ด 20. พระครูนนทธรรมาภรณ์หลวงพ่อสมนึกเจ้าคณะอำเภอปากเกร็ดวัดเตยนนทบุรี 21 พระครูยติธรรมานุยุตหลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์นครปฐม 22 พระครูพิสุทธิวรากรรองเจ้าคณะอำเภอโพทะเลเจ้าอาวาสวัดบางคลานพิจิตร 23 พระครูสุทธิกิจโกศลด็อกเตอร์อาจารย์เดี่ยววัดสะพานสูงนนทบุรี 24 พระอาจารย์แข่เมตจิตโตวัดป่าธรรมานุสรณ์จังหวัดสุรินทร์ 25 พระครูสุภัทรธรรมโคสิทธิ์พระครูต้นวัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพ 26 พระครูปลัดวชิรินทร์พัทธมุนีวัดเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณช่วงเช้า 23 ธันวาคม 27 พระครูสมุคำนวณปริสุทธโธวัดแก้วเจริญสมุทรสงคราม 28 พระอาจารย์สุรศักดิ์อาจารย์เกิ้งที่พักสงฆ์ควนไม้บ้องนครศรีธรรมราช 29 พระครูธรรมธรอดิเรกอนุตตโรวัดหนองสายสุพรรณบุรีช่วงบ่ายวันที่ 22 ธันวาคม 30 พระปลัดตะวันหรืออาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์อยุธยา 31 พระครูสุชาญโพธิคุณวัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ 32 หลวงปู่บุญหลายวัดกุดเนียมจังหวัดศรีสะเกษ 33 พระครูวิสุทธิวิทยาคมหรือหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา 34 พระครูกมลาสยคุณหรือหลวงปู่โสวัดป่าเครือวันจังหวัดกาฬสินธุ์ 35 พระประหลัดอำพลหรืออาจารย์ออสวัดหูช้างนนทบุรี 36 พระอาจารย์เด่นดวงวัดน้อยสามัคคีจังหวัดร้อยเอ็ด 37 พระครูบดิกาปฐมกันตวีโรวัดปานุกูลสันติรัตนารามจังหวัดกาฬสินธุ์ 38 พระภาวนาวชิระปราการวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 39 พระครูบาอินทร์วัดสันป่ายางหลวงลำพูน 40 พระครูไพศิษฐ์ธรรมโชติอาจารย์หลังวัดหนองกายจังหวัดเชียงใหม่ 41 พระครูสมุจตุทิพย์ฉันทโกวัดช่างเคียนจังหวัดเชียงใหม่ 42 พ่อปู่ฤาษีเกตแก้วอาสมปู่ฤาษีเกตแก้วหนองบัวลำพูช่วงบ่ายวันที่ 22 ธันวาคมพระครูกิตินนทคุณหรือพระอาจารย์ชูเกียรติทิตะคุโนวัดบางจากประธานจัดสร้างหลังพิธีพุทธาภิเษกแจกพระพุทโธน้อย 1,000 องค์